มาครับผม Arena อยู่ในโหมด Arena นะครับ จู้หาปืน หาปืนอันบนเนี่ย ฟาร์มครับผม skin แจ๋ว ปืนเพียบเลยว่ะ โอ้โห เหมือนเราจะต้องเล่นปืนนี้แล้วแหละคนดู ทิ้งก่อนเลย อันนี้ทิ้งเลยนะครับ อือหืออย่างกับหน่วยสวาทครับผม ปืนน้ำปิดปี พอบทกิฟได้แล้ว โอ้โห ครบเลยฮะ ของแต่ง มาหมวกน้ำเงิน สุดจ้าบ ไม่มีคนตรงนี้ ย้ำนะ แค่ว่าตรงนี้ เพราะตรงอื่นยังไม่ได้เช็คครับผม โอเค ได้ของดี พอมันได้ของค่อนข้างจะพร้อมยิงมันก็ยังไม่ค่อยเจอคน เหลือสิบสี่ตัว อันนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ แต่ครับผม ยิงระยะไกล ฟาร์มาส ผมไม่เล่นเลยผมเล่นปืน เอ็ม สิบหก นี่แหละ ผมว่า เอ็ม สิบหก แม่งน่าจะดีว่ะ นี่ quest อะไรวะ มีด มีไหม ไม่มีคนแคมป์ครับผม โอ้โห ไปฝั่งนู้นด้วย เหมือนบังคับให้เราไปเล่นฝั่งนู้นอะ แจ๋วครับ ดี เอ็กซ์ คือไปแคมป์ก่อนจะได้เปรียบกว่านะ เรารีบไปก่อนนะ เจอนี่ผมก็จะพยายามยิงเลยนะ โอ้ที่สาม ถามว่าดีไหม ดีเหี้ยๆครับผม เก็บไว้ก่อน เอ็ม สิบหก ก็ดีเหมือนกัน โอเค มันยิงกัน มันยิงกันเละเลยฝั่งนู้น สกามา เฮ้ย เอ็ม สิบหก damage damage ยี่สิบสี่เองเหรอวะ โอ้ย เอ็ม สิบหก damage อย่างน้อยครับผม เหมือนมันโดนปรับให้มัน nerf อะสกายยังแรงกว่า ยี่สิบห้าจุดห้าครับผม สกายยังแรงกว่า คือมันโดนโดนปรับให้ nerf ไง เอ็ม สี่ ไข่ ก็ยังแรงกว่า ไม่มีระเบิดเลยเว้ย หาบันไดขึ้นก่อน เนี่ยเดี๋ยวดู เอ็ม สี่ ไข่นะครับ มียาตรงนั้นนะไปเก็บนะ เนี่ยยี่สิบห้า เอ็ม สี่ ไข่ยังแรงกว่า ยาเยอะว่ะ ขึ้นสะพานก่อนแล้วกัน เพื่อไปดู airdrop ธงอยู่ตรงนี้เอง รอเลยอ่ะ เหลือไม่กี่ตัวละ โมซินยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมันต้องมาโผล่ตรงนี้ เนี่ย มันต้องมา โอ้ไม่ตาย ไม่ตายอีกอะ ผีตบแตก โอเคแตกหนึ่งครับผม บนตึกบนตึก มันอยู่ดาดฟ้าว่ะคนดู เหี้ยตายกูตาย โอ้โหลูกซองไอ้เหี้ยสามตัว